สวัสดีครับ พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้าน นะครับสำหรับคลิปนี้ ช่างอ๋อก็จะมาอัปเดตราคาเหล็กให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับทราบกันนะครับว่า ตอนนี้นะครับราคาเหล็กแต่ละชนิดเนี่ย ราคาเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่กำลังจะมีโปรเจกต์ ทำอะไรต่ออะไรนะครับ ที่จะต้องใช้วัสดุที่เป็นเหล็กนะครับ ก็จะได้คำนวณค่าใช้จ่ายเบื้องต้นได้ ตอนนี้ ราคาเหล็กเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นมามากพอสมควรนะครับ เรียกว่ามากเลยแหละ ก็เลยเอารายละเอียดของเหล็กแต่ละชนิดนะครับ มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดช่างออกก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่า ราคาของเหล็กแต่ละพื้นที่แต่ละร้านนะครับ บางทีราคาก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับก็อาจจะเนื่องจากสาเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ของแต่ละร้าน อันนี้ช่างออกก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ และตอนนี้นะครับ ช่างออกก็อยู่ที่ศูนย์การค้าวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ ช่างออกก็ขอสงวนชื่อไว้ก่อนแล้วกัน ช่างออกจะบอกเอาราคาเหล็ก ที่ใช้กันหลักๆทั่วๆไปนะครับ ก็คงไม่ได้ลงรายละเอียด เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ จะมีพวกเหล็กเป็นเหล็กเส้นก่อสร้าง เหล็กที่ใช้ทำโครงหลังคานะครับ อะไรพวกนี้ ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ส่วนเหล็กอย่างเหล็กแผ่นหนาๆอะไรที่เป็นเหล็กอุตสาหกรรมอะไรต่ออะไรพวกนี้ช่างออกก็ขอข้ามไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เหล็กเส้นก่อสร้างก่อนละกัน เราจะเริ่มตั้งแต่หกมิลเลยเนาะ หรือว่า สองหุ่นนะครับ ก็จะมีทั้งสองหุ่นเต็มสองหุ่นเบา แต่นี้น่าจะเป็นเหล็กเต็มนะครับ เราจะเริ่มที่หกมิลก่อน ตัวนี้ความยาวอยู่ที่สิบเมตรนะครับ หกมิลนี่ก็จะเส้นละหกสิบแปดบาท เก้ามิลก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปก็จะเป็นข้ออ้อยนะครับ ข้ออ้อยสิบสองมิล เส้นละสองร้อยสี่สิบสองบาท สิบหกมิลเส้นละ สี่ร้อยยี่สิบหกบาท ยี่สิบมิลเส้นละหกร้อยหกสิบหกบาท ยี่สิบห้ามิล เส้นละ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ดบาท เหล็กเส้นก่อสร้างก็จะประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเหล็กตัว C กันดีกว่า เหล็กตัว C นี้ก็จะมีทั้งเหล็กดำนะครับ แล้วก็เหล็กชุบกัลวาไนท์ อ่ะเดี๋ยวช่างอ๋อจะเอาเป็นเหล็กดำก่อนละกัน ก็จะเริ่มตั้งแต่หน้ากว้างสามนิ้วก่อน เป็นเหล็กตัว C หน้ากว้างสามนิ้วนะครับ พวกเหล็กพวกนี้จะความยาวอยู่ที่หกเมตรนะครับ จะไม่เหมือนเหล็กเส้นก่อสร้างนะ เหล็กเส้นก่อสร้างนี่จะเส้นหนึ่งยาวสิบเมตรนะครับ ตัวนี้จะยาวหกเมตร จริงๆวัดจริงก็จะอยู่ที่ประมาณหกเมตรกว่าๆนิดนึง ประมาณหกเมตร สองเซนหรือว่าหกเมตรหนึ่งเซนครึ่งประมาณนี้ ความหนา หนึ่งจุดหก นะครับห้าร้อยเจ็ดบาทสองมิล เส้นละห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท สองจุดสาม มิลเส้นละหกร้อยเจ็ดสิบหกบาท ต่อไปก็จะเป็นเหล็กตัว C หน้าสี่ก็ความหนาจะเริ่มต้นที่สองมิล นะครับเส้นละเจ็ดร้อยสี่สิบแปดบาท สองจุดสาม เส้นละแปดร้อยสี่สิบหกบาท สามจุดสอง เส้นละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ต่อไปก็จะเป็นเหล็กหน้าห้า นะครับ เป็นเหล็กตัว C หน้าห้าเนาะ เหล็กพวกนี้ก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ทำโครงหลังคา นะครับ หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้านี่ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ พวกตัว C หน้าสามนี่ก็จะจะเอามาทำเป็นแป หน้าสี่นี่ก็จะเอามาทำเป็นจันทันนะครับ ถ้าช่วงเสาใกล้ๆนี่ก็เอามาทำคานได้เหมือนกัน ตัว C หน้าห้านี่ก็จะเอามาทำเป็นคานก็จะแข็งหน่อยนะครับ ความหนาที่ สองจุดสาม เส้นละ เก้าร้อยสามสิบแปด บาท สามจุดสอง เส้นละ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว C หน้าหก ความหนา สองจุดสาม อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสอง บาท สามจุดสอง เส้นละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ ตัว C ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีหน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก อย่างนี้อาจจะมีเยอะกว่านี้นะ ช่างออกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าที่ใช้หลักๆกันก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้แหละครับ หน้าห้า หน้าหกนี่ก็ส่วนใหญ่เอามาทำเป็นโครงหลังคา แล้วก็ ทำเป็นคาน นะครับสำหรับช่วงเสาที่ห่างๆก็มาทำเป็นคานได้ ต่อไปเรามาดูเป็นท่อเหลี่ยมบ้าง ท่อเหลี่ยมดำขนาดหกหุนนะครับ จริงๆสี่หุนก็มีนะ ร้านนี้ไม่ได้บอกไว้นะ ก็ช่างออกข้ามไปเลย เราก็มาเริ่มกันตั้งแต่หกหุนก็แล้วกัน ความหนาก็ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ที่เส้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท หนึ่งจุดสอง ก็ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท หนึ่งจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ขยับมาเป็น หนึ่ง นิ้ว ความหนา หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เส้นละ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท หนึ่งจุดสอง เส้นละ สองร้อยสอง บาท หนึ่งจุดสี่ สองร้อยยี่สิบแปด บาท หนึ่งจุดหก สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาท นิ้วสองหุน ความหนา หนึ่ง มิล อยู่ที่เส้นละ สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งจุดสอง มิล สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท หนึ่งจุดสี่ มิล สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หนึ่งจุดหก สามร้อยห้าสิบเก้า บาท สองจุดศูนย์ สี่ร้อยสิบสาม บาท สองจุดห้า ห้าร้อยเก้า บาท ต่อไปเป็นนิ้วครึ่ง นะครับ ท่อเหลี่ยมนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง ความหนา หนึ่ง มิล เส้นละ สองร้อยเก้าสิบสอง บาท หนึ่งจุดสอง มิล สามร้อยสิบห้า บาท หนึ่งจุดสี่ มิล สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท หนึ่งจุดหก มิล สี่ร้อยสิบห้า บาท สองจุดศูนย์ เส้นละ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สองจุดห้า ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท พวกท่อดำนี้ก็จะมีความหนาเนี่ยมีมีหลายขนาดนะครับของความหนานะ ต่อไปก็จะเป็นท่อเหลี่ยม สอง นิ้ว ความหนาก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง มิล เส้นละ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท หนึ่งจุดสี่ ห้าร้อยสิบเอ็ด บาท หนึ่งจุดหก ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองจุดศูนย์ หกร้อยห้าสิบเจ็ด สองจุดสาม เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สองจุดห้า แปดร้อยยี่สิบสาม สามจุดสอง หนึ่งพันกับสิบแปด บาท ต่อไปก็จะเป็นท่อเหลี่ยมสามนิ้ว ตัวนี้ก็จะเอามาทำเป็นเสานะ ความหนาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสี่ เส้นละ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท หนึ่งจุดหก แปดร้อยแปดสิบสอง สองจุดศูนย์ เส้นละ หนึ่งพันสามสิบหก บาท สองจุดห้า หนึ่งพันสามร้อยห้า บาท สองจุดแปด หนึ่งพันสี่ร้อยหก บาท ต่อไปก็จะเป็นท่อเหลี่ยม สี่ นิ้ว ส่วนใหญ่ก็จะเอามาทำเป็นเสา ความหนาเริ่มต้นที่ สอง มิล เส้นละ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท สองจุดห้า มิล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท ต่อไปก็เป็นท่อเหลี่ยม ห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้มีความหนาเดียวเนาะ หมายถึงสินค้าที่มีที่นี่นะครับ ก็คือมีความหนาเท่านี้ แต่ที่อื่นก็อาจจะมีเยอะกว่านี้ หรือว่าน้อยกว่านี้อะไรก็แตกต่างกันไปนะครับ ท่อเหลี่ยม ห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า เส้นละ สองพันสองร้อยสิบเจ็ด บาท ท่อเหลี่ยม หก นิ้ว ความหนา สองจุดห้า เส้นละ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ต่อไปก็จะเป็นเหล็กกล่องไม้ขีด เรามาเริ่มที่เหล็กกล่องไม้ขีด สอง นิ้วคูณนิ้วก่อน ความหนาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง มิลนะครับ เส้นละ สองร้อยเก้าสิบสอง บาท หนึ่งจุดสอง เส้นละ สามร้อยยี่สิบแปด บาท หนึ่งจุดสี่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท หนึ่งจุดหก สี่ร้อยสิบสอง บาท สองจุดศูนย์ เส้นละ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สองจุดห้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อไปก็จะเป็น สาม นิ้วคูณนิ้วครึ่ง เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ เส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท หนึ่งจุดสี่ ห้าร้อยสี่สิบหก บาท หนึ่งจุดหก หกร้อยหก บาท สองจุดศูนย์ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สองจุดสาม แปดร้อยหกสิบสอง บาท สองจุดห้า เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ต่อไปก็จะเป็น สี่ นิ้วคูณ สอง นิ้ว ความหนาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสอง มิล เส้นละ หกร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งจุดสี่ เส้นละ เจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท หนึ่งจุดหก เส้นละ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สองจุดศูนย์ เส้นละ เก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สองจุดห้า เส้นละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สามจุดสอง เส้นละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ต่อไปก็จะเป็นเหล็กกล่องไม้ขีด ห้า นิ้วคูณ สาม นิ้ว อันนี้ช่างออกไม่แน่ใจว่า ห้า นิ้วคูณ สอง นิ้วมีหรือเปล่านะ แต่อันนี้จะเป็น ห้า นิ้วคูณ สาม นิ้วนะครับ มีอยู่ความหนาเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด เส้นละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท ต่อไปก็จะเป็นเหล็กกล่องไม้ขีด หก นิ้วคูณ สอง นิ้ว ความหนาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปด ราคาเส้นละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ สองจุดศูนย์ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้ ร้อยสามสิบ ความหนา สองจุดห้า เส้นละ สองพันกับสิบ บาทนะครับรายการเหล็กกล่องดำก็จะมีอยู่แค่นี้ต่อไปก็มาเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์บ้าง ตัว C สามนิ้วกัลวาไนซ์นะครับ ความหนา หนึ่งจุดสี่ เส้นละห้าร้อยยี่สิบ บาท สองจุดสาม เส้นละเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ตัว C สี่นิ้วความหนา หนึ่งจุดสี่ เส้นละเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท สองจุดสาม เส้นละเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ห้านิ้วนะครับเป็น C ห้านิ้วก็มีความหนาเดียวนะครับ สองจุดสาม เส้นละ หนึ่งพันกับเก้าสิบแปด บาทแล้วก็มา C หกนิ้ว ความหนาเดียวเหมือนกันนะครับ สองจุดสาม เส้นละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท ต่อไปก็จะเป็นท่อเหลี่ยมกัลวาไนซ์เดี๋ยวนี้พวกท่อกัลวาไนซ์นี่ก็นิยมใช้กันนะครับมันสะดวกนะครับไม่เปอะมือเอามาก็ใช้งานได้เลยแล้วก็ทนสนิมด้วยนะครับแต่เราก็ต้องทาสีกันสนิมตามรอยเชื่อมเหมือนกันนะครับ นิ้วคูณนิ้วกัลวาไนซ์นะครับความหนามิลสองจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาท หนึ่งจุดสี่ อยู่ที่สองร้อยหกสิบสองบาท ต่อไปเป็นนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง จริงๆนิ้วสองก็มีนะครับแต่ว่าที่นี่ไม่มีนะช่างออกก็ข้ามไปก่อน อ่ะ นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งกัลวาไนซ์นะครับ หนามิลสองอยู่ที่สามร้อยหกสิบบาท หนึ่งจุดสี่ อยู่ที่สี่ร้อยห้าบาท ขยับมาเป็นสองนิ้วคูณสองนิ้วความหนา หนึ่งจุดสอง เส้นละสี่ร้อยหกสิบสองบาท หนึ่งจุดสี่ เส้นละห้าร้อยสามสิบหก ต่อไปก็จะเป็นสี่นิ้วคูณสี่นิ้ว อ้าวสามคูณสามไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับเอากระโดดมาเป็นสี่คูณสี่เลยแล้วกัน อาจจะลืมติดป้ายหรือว่าสินค้าหมดอะไรอย่างเงี้ย ความหนา สองจุดสาม นะครับเส้นละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท ต่อไปเป็นเหล็กกล่องไม้ขีดบ้างกล่องไม้ขีดนะครับสองนิ้วคูณนิ้วกัลวาไนซ์ ความหนา หนึ่งจุดสอง เส้นละสามร้อยสี่สิบแปด บาท หนึ่งจุดสี่ เส้นละสี่ร้อยสิบห้า บาทต่อไปเป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งหนามิลสองอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบสาม บาท หนึ่งจุดสี่ อยู่ที่หกร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อไปก็จะเป็นสี่นิ้วคูณสองนิ้วหนามิลสองเส้นละเจ็ดร้อย หนึ่งจุดสี่ เส้นละ แปดร้อยหกสิบเอ็ด บาทเหล็กกล่องก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็นท่อกลมแล้วตอนนี้ ก็เดี๋ยวเอาท่อกลมอีกอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นท่อดำก่อนแล้วกันเริ่มตั้งแต่ท่อสี่หุ่นดำหรือว่าครึ่งนิ้ว ความหนา หนึ่งจุดสอง เส้นละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หนึ่งจุดสี่ เส้นละหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ท่อหกหุ่น ความหนามิลสองอยู่ที่เส้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท หนึ่งจุดสี่ สองร้อยสิบแปด บาท หนึ่งจุดหก สองร้อยสี่สิบ สองจุดศูนย์ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ท่อดำนิ้วหนึ่งความหนา หนึ่งจุดสอง สองร้อยสามสิบเก้า บาท หนึ่งจุดสี่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หนึ่งจุดหก สองร้อยเก้าสิบเก้า สองจุดศูนย์ สามร้อยสี่สิบเก้า ท่อนิ้วสอง หนึ่งจุดสอง สามร้อยสิบสาม บาท หนึ่งจุดสี่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่งจุดหก สามร้อยเก้าสิบสอง บาท สองจุดศูนย์ สี่ ร้อยหกสิบสอง บาท ต่อไปเป็นท่อนิ้วครึ่ง ท่อดำนิ้วครึ่งนะครับ ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เท่ากับ สามร้อยสี่สิบแปด บาท หนึ่งจุดสี่ สี่ร้อยสอง บาท หนึ่งจุดหก สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สองจุดศูนย์ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สองจุดสาม ห้าร้อยเก้าสิบ สองจุดห้า หกร้อยห้าสิบสอง บาท ท่อสองนิ้ว ความหนา หนึ่งจุดสอง สี่ร้อยสี่สิบห้า หนึ่งจุดสี่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งจุดหก ห้าร้อยสิบ บาท สองจุดศูนย์ ห้าร้อยหกสิบแปด บาท สองจุดห้า หกร้อยหกสิบห้า บาท สองจุดแปด แปดร้อยสามสิบห้า สามจุดสอง หนึ่งพันสี่สิบสอง บาท ตัวนี้ป้ายราคาอาจจะไม่ตรงกันกับที่ช่างอ๋อบอกนะครับ อาจจะเนื่องจากมีป้ายหลุดแล้วก็ลูกค้ามาเสียบมาดูนะครับ แล้วก็อาจจะเสียบผิดช่องนะครับ ดูตามที่ราคาที่ช่างอ๋อบอกแล้วกัน น่าจะถูกต้องกว่านะครับ ต่อไปเป็นท่อสองนิ้วครึ่ง ตัวนี้เริ่มที่ความหนา หนึ่งจุดแปด เท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเส้นนะครับ สองจุดศูนย์ แปดร้อยหกสิบห้า บาท สองจุดห้า หนึ่งพันแปดสิบห้า บาท สามจุดสอง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ต่อไปก็จะเป็นท่อสามนิ้วนะครับ ตัวนี้ diameter สามนิ้วก็ความหนา หนึ่งจุดแปด เท่ากับ เก้าร้อยสิบแปด บาท สองจุดศูนย์ หนึ่งพันกับหก บาท สองจุดห้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทครับป้ายราคาความหนา สองจุดแปด ไม่มีนะครับหาย ก็กระโดดมาที่ สามจุดสอง เลยเนาะ เส้นละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ก็ท่อดำก็หมดแล้วตอนนี้ ทีนี้เรามาดูพวกท่อกัลวาไนซ์บ้างนะครับ เอาเป็นท่อเคลือบสังกะสีปลายเรียบก่อน ปลายเรียบก็คือมันจะไม่มีเกลียวนะครับ เริ่มจากท่อสี่หุนก่อน ตัวนี้ไม่ได้มีความหนาบอกเนาะประมาณมิลหนึ่งนะ เส้นละ สองร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ อันนี้ท่อสี่หุนนะ ต่อไปเป็นท่อหกหุน สามร้อยยี่สิบ บาท ท่อหนึ่งนิ้ว สี่ร้อยสิบเก้า บาท พอปลายเรียบไปแล้ว ทีนี้เป็นแป๊บประปาละ แป๊บประปาก็จะมีเกลียว มันก็จะมีคาดเหลืองกับคาดน้ำเงิน ก็คือการที่เขาพ่นสีเหลืองไว้ คาดสีไว้อะครับ มีสีเหลืองสีน้ำเงิน อันนี้ความหนาเนี่ยสีเหลืองจะบางกว่านะครับ สีน้ำเงินจะหนากว่า แต่ช่างอ๋อไม่แน่ใจว่าหนาเท่าไหร่นะ ดูจากสายตาถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ คาดว่าคาดเหลืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณมิลสองนะครับ คาดน้ำเงินจะอยู่ที่ประมาณมิลห้านะครับ เรามาดูคาดเหลืองกันก่อน เริ่มตั้งแต่สี่หุนนะครับ เส้นละ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หกหุนสามร้อยสามสิบเจ็ดบาท หนึ่งนิ้วสี่ร้อยแปดสิบห้านิ้วสอง หกร้อยยี่สิบเอ็ดบาท นิ้วครึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท สองนิ้ว เก้าร้อยสามสิบสองบาท สามนิ้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าบาท สี่นิ้ว สองพันหกร้อยเก้าสิบหกบาททีนี้ก็มาดูคาดน้ำเงินกันบ้าง คาดน้ำเงินก็จะหนาหน่อย ไดมิเตอร์สี่หุนเส้นละสามร้อยหกสิบหกบาท หกหุนสี่ร้อยแปดสิบแปด หนึ่งนิ้วห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท หนึ่งนิ้วสองหุนเจ็ดร้อยหกสิบเก้าบาทนิ้วครึ่ง แปดร้อยแปดสิบสาม สองนิ้ว หนึ่งพันแปดสิบแปดบาท สามนิ้ว สองพันสามร้อยสี่สิบห้า สี่นิ้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม พวกเหล็กแผ่นอะไรพวกนี้ช่างออกขอขอข้ามไปเลยดีกว่าเนาะ เรามาที่เหล็กฉากกันเลยดีกว่า เหล็กฉากนี้ก็จะมีหนึ่งนิ้วนะครับเหล็กฉากหน้ากว้างหนึ่งนิ้วหนาหนึ่งหุนนะครับคูณหนึ่งทับแปดนี่ก็คือความหนานะครับ ความหนาหนึ่งหุนเส้นละสองร้อยหกสิบบาท เหล็กฉากนิ้วสอง สามร้อยยี่สิบห้าบาท เหล็กฉากนิ้วครึ่งสามร้อยห้าสิบสองบาทต่อไปจะเป็นเหล็กฉากสองนิ้ว เหล็กฉากสองนิ้วนี่ความหนาจะเริ่มตั้งแต่นะครับสามมิลความหนาสามมิลก็เส้นละสี่ร้อยหกสิบสามบาท สี่มิลก็หกร้อยสองบาท หกมิล แปดร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็มาเหล็กฉากสามนิ้วเหล็กฉากสามนิ้วก็จะมีความหนาเดียวเลยก็คือหกมิลนะครับเส้นละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท ก็พวกเหล็กแผ่นขอข้ามไปแล้วกันนะครับพวกสีเหล็กสีรางน้ำเหล็ก พวกบีมอะไรพวกนี้นะครับ มีแบนรีดหน้าต่างอะ เหล็กแบนรีดครึ่งนิ้วนะครับที่ส่วนใหญ่เขาจะมาทำเหล็กดัดกันนะครับ เขาเรียกแบนรีดนะความหนาอยู่ที่สามมิลนะครับเส้นละเจ็ดสิบบาทก็คงประมาณนี้นะครับ สำหรับราคาเหล็กนะครับก็คงประมาณนี้ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับเผื่อว่าอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเหล็กนะครับก็ลองเทียบราคาดูราคาก็บางร้านก็แตกต่างกันไปนะครับแต่เราก็เอาตัวเนี้ย มาเป็นการคำนวณเบื้องต้นได้ช่างอ๋อก็มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็คงจะประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ช่างอ๋อก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่างอ๋อด้วยนะครับเผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอมีความรู้มีสาระ มีเทคนิคการทำงานอะไรใหม่ๆนะครับช่างอ๋อก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ